រាប់ខែបានមកឃើញប្រាសាទមួយថ្ងៃអ្នកសៀមរាបជិតដាច់បាយងាប់អស់ហើយបងប្អូនអើយមើលទៅពឹងស្អីទេ។
โอ้โห สงสัยไม่ใช่จะเงียบเฉพาะแค่สถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนของเมืองเสียมเรียบนะครับ น่าจะเงียบทั้งกัมพูชาเลยนะ เพราะล่าสุดสถานที่ท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งอย่างบริเวณวัดอังกอร์ในตอนนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวโผล่หัวไปที่นั่นซักกะคนเลยนะครับ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของคนเขมรที่มันกำลังเป็นประเด็นดราม่าอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สัก2วันที่ผ่านมานะมันมีการเปิดเผยจากคนเขมรด้วยกันเองนี่แหละว่าเขาเนี่ยสงสัยมากๆว่าเอ๊ะทำไมในตอนนี้นักท่องเที่ยวมันหายไปไหนกันหมด เริ่มแรกเลยนะครับก็คือบริเวณสนามบินนานาชาติเสียมเรียบที่ปกติก็เงียบอยู่แล้วแต่ปัจจุบันนี้คือต้องใช้คำว่าเงียบยกกำลังสามเลยก็ว่าได้คือนักท่องเที่ยวไม่มีโผล่หัวไปที่สนามบินแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ จากปกติเนี่ยยังพอมีให้เห็นบ้างชั่วโมงหนึ่งก็ 7-8 คนอะไรประมาณนี้ แต่ณปัจจุบันนี้คือไม่รู้ว่าหายไปไหนกันหมด แล้วก็มีการออกมาโพสต์ตัดพ้อประมาณว่าไม่รู้ว่าจะสร้างมาทำไมไอ้สนามบินนานาชาติเสียมเรียบเนี่ย คืออยู่ไกลก็ไกลค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็มหาโหดแถมตอนสร้างเนี่ยก็ดันต้องไปกู้หนี้ยืมสินจากพี่จีนมาอีกต่างหากแล้วประเด็นก็คือหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่มันอยู่ไกลตอนแรกก็เข้าใจว่ารัฐบาลจะมีขนส่งสาธารณะ ให้ใช้กันแต่ทำไปทำมาแล้วด้วยการที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากเท่าที่ควรก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีรถขนส่งสาธารณะถ้าอยากจะเข้าเมืองเสียมเรียบก็จำเป็นต้องนั่งแท็กซี่ซึ่งแท็กซี่ก็ชาร์จแพงหูฉี่เลยก็ว่าได้มันก็เลยทำให้ ลามไปจนถึงสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนอย่างเมืองเสียมเรียบ ที่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคลมว่าจะพยายามทำให้เมืองเสียมเรียบเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเบอร์ต้นๆของอาเซียนแต่ด้วยการที่ในช่วงนี้นักท่องเที่ยวมันน้อยมากๆทำให้มีร้านในหลายร้านต้องปิดตัวลงไปแล้วก็ไม่รู้ว่าร้านที่เหลือๆอยู่นี้จะอยู่เหลือรอดบ้างหรือเปล่าซึ่งน้าก็ได้ทำคลิปเอาไว้ในก่อนหน้านี้ด้วยนะประมาณว่าเมืองเสียมเรียบเนี่ยในตอนนี้นักท่องเที่ยวมันหลอมแหลมมากๆประเด็นก็คือมันไม่ใช่แค่ที่บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนของเสียมเรียบนะครับมันลามมาจนถึงสถานที่ท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งที่พวกเขาภาคภูมิใจกันนักกันหนาอย่างบริเวณวัดอังกอร์ที่เคลมว่าเคยมีนักท่องเที่ยวในระดับ1ล้านคนต่อวันมาแล้วแต่ณปัจจุบันนี้ได้มีการเปิดเผยจากคนในละแวกวัดอังกอร์นั่นแหละว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยซักกะคนแล้วก็มีการโพสต์คลิปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับเผื่อคนเขมรหลายต่อหลายคนอาจจะไม่เชื่อเพราะอย่างที่รู้กันนะครับเวลาที่คนเขมรเขารายงานข่าวอะไรที่มันเป็นเรื่องแย่ๆมักจะชอบมีคนเขมรอีกจำพวกหนึ่งเข้ามาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวปลอมหรือเปล่า เขาก็เลยมีการโพสต์คลิปยืนยันเอาไว้เลยว่าในตอนนี้วัดอังกอร์มันไม่มีคนเที่ยวจริงๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็มีการบรรยายบรรยากาศเอาไว้ด้วยนะครับจากคนถ่ายคลิปเขาบอกว่าในตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อยมากๆนี่คือบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดอังกอร์คนที่เราเห็นกันในคลิปหลักๆก็จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าแต่พ่อค้าแม่ค้าในตอนนี้ก็มีกันน้อยมากๆเนื่องจากทุกคนเริ่มเบื่อที่จะออกมาขายของในบริเวณนี้กันหมดแล้วเพราะออกมาขายยังไงก็มีแต่ขาดทุนยังไงก็ไม่มีคนเข้ามาเยี่ยมชมกันอยู่ดีอยากให้มีการแก้ไขหรือมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวอะไรให้มันดีกว่านี้ และแน่นอนหลังจากที่มีคนโพสต์คลิปนี้เอาไว้สื่อในเขมรหลายๆสื่อก็ได้มีการตาลีตาเหลือกรีบเอาข่าวนี้เนี่ยไปเขียนเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งหลักๆสื่อก็วิเคราะห์เอาไว้ในหลายๆประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือพวกเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวเพราะพวกเขาจะต้องโดนชาร์จในราคามหาโหดอันนี้ยังไม่นับว่าจะต้องใช้เงินเป็นเงินสกุลดอลลาร์เป็นหลักด้วยอันนี้พูดในกรณีเป็นนักท่องเที่ยวนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ของกัมพูชาคือเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวจะไม่นิยมมาเที่ยวกันอยู่แล้ว แล้วประเด็นที่3ก็คือเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าในตอนนี้นักท่องเที่ยวน่าจะเลือกไปเที่ยวที่ประเทศอื่นเพราะได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐบาลอย่างเต็มที่ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยในตอนนี้ก็มีมาตรการฟรีวีซ่าแล้วค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะถูกถ้าเทียบกับในกัมพูชา หรือชาวต่างชาติบางคนก็มักจะเลือกไปเที่ยวที่เวียดนามเพราะก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายๆกับกัมพูชาและเช่นเดียวกันค่าใช้จ่ายมันก็ถูกกว่าเป็นไหนๆทำให้กัมพูชาไม่ใช่เป็นตัวเลือกที่ดีนักสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางมาเที่ยวและต้องการจะ save ค่าใช้จ่ายนี่ยังไม่นับรวมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโจรขโมยที่ในตอนนี้มีมากขึ้นทุกวัน มีข่าวปล้นจี้กันแทบไม่เว้นแต่ละวันล่าสุดก็มีข่าวว่าคนไทยเนี่ยโดนจี้ที่กัมพูชาด้วยนะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะอันนี้เป็นข่าวที่ออกมาเมื่อวานที่ผ่านมาเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ปอยเปตนะ อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่มันเป็นแบบนี้สรุปแล้วก็คือมันทำให้ในตอนนี้ภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชากำลังตกต่ำถึงขีดสุดแล้วมันก็เลยทำให้คนกัมพูชาก็เข้ามาแห่แหนคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดในช่องคอมเมนต์เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกก็บอกว่ารัฐบาลควรที่จะจับไอ้พวกลงข่าวเสียหายของกัมพูชาเข้าคุกให้หมดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในตอนนี้มีสื่อจากต่างประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในตอนนี้มีหลายๆสื่อในต่างประเทศได้รายงานข่าวว่าไม่ควรที่จะมาเที่ยวในกัมพูชาเพราะมีการปล้นจี้ที่มากผิดปกติและเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือนักท่องเที่ยวแล้วแบบนี้ใครล่ะที่อยากจะมาเที่ยวที่กัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ลองลดราคาดูหน่อยล่ะของที่ขายบริเวณแถววัดอังกอร์เนี่ยอยากจะบอกว่ามันแพงมากๆพอมีนักท่องเที่ยวก็ไปชาร์จเงินเขาแต่พอไม่มีนักท่องเที่ยวก็ออกมาบ่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใครที่มีลูกมีหลานรีบรีบส่งไปเรียนต่างประเทศอย่าให้อยู่ที่กัมพูชาเพราะไม่มีอะไรที่มันจะดีไปกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัดเจนเลยในตอนนี้คนแห่ไปเที่ยวที่ประเทศไทยกันหมด แล้วก็มีการโพสต์คลิปที่ประเทศไทยเอาไว้ด้วยนะครับบริเวณแถวแถวสยามสแควร์นะโอ้โหวัยรุ่นตึมเลยนี่แสดงว่าเขมรคนนี้มันก็แอบมาเที่ยวที่ไทยเหมือนกันนะครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆกัมพูชาควรที่จะกระจายเศรษฐกิจของเราไม่ใช่วันๆเอาแต่พึ่งพาเงินของนักท่องเที่ยวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแถววัดอังกอร์ขายของอย่างแพงไม่แปลกที่ชาวต่างชาติเขาจะเลิกไปเที่ยวกันขนาดคนเขมรด้วยกันเองยังไม่ค่อยอยากจะไปเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นพวก AI ใช่ไหมทำไมถึงชอบรายงานข่าวเสียหายของประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่รายงานข่าวนี้คือพวกขายชาติปัจจุบันนี้ก็แย่อยู่แล้วยิ่งรายงานข่าวออกมาแบบนี้แล้วชาวต่างชาติที่ไหนเขาจะมาเที่ยวที่กัมพูชาล่ะไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่าคนเขมรทำร้ายกันเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารายงานข่าวออกมาแบบนี้อายชาวโลกเขาบ้างไหมอยากจะให้ทั้งโลกนี้รู้หรอว่าในตอนนี้คนเขมรอยู่กันอย่างยากลำบากไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมแต่ก็ไม่ควรที่จะเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้รู้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงมีเงินผมก็ไม่ไปเที่ยวที่นั่นข้าวของราคาโหดมากคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเขาบอกเองว่าในปี 2050 เราจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เหรอประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอันดับต้นๆของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้กัมพูชาคงจบสิ้นแล้วขนาดสถานที่ท่องเที่ยวอย่างวัดอังกอร์ยังไม่มีคนมาแล้วเขมรจะอยู่กันได้อย่างไรรัฐบาลต้องรีบหาวิธีช่วยเหลือและแก้ไขอย่ามัวแต่นิ่ง ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับสรุปสั้นๆเลยนะประมาณสัก 99.99% นะครับคือคนเขมรก็เริ่มจะออกมาแสดงความกังวลกันบ้างแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขมรของเราเนี่ย ขนาดสถานที่ท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งอย่างวัดอังกอร์ยังไม่มีคนมาเที่ยวเลย แล้วถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มันจะไม่ยิ่งแย่หนักไปกว่าเดิมหรอเพราะหลักๆเศรษฐกิจของกัมพูชาก็พึ่งพาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบนี้เป็นหลัก ถ้าหากไม่มีการรีบแก้ไขหรือว่าการออกมาชี้แจงอะไรจากทางรัฐบาลว่ามันเป็นเพราะอะไรรับรองว่ากัมพูชาจะต้องพบกับวิกฤตอย่างแน่นอน แล้วก็มีอีกจำพวกหนึ่งนะครับประมาณสัก 0.01% นะ ยังออกมาสนับสนุนรัฐบาลนะครับว่าโอ้ยไม่ต้องไปกังวลหรอกเดี๋ยวปี 2050 เราก็จะรวยกันแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าแกเนี่ยประชดประชันหรือเปล่านะหรือบางคนก็ออกมาบอกว่าไอ้ข่าวที่บอกว่ากัมพูชาไม่มีคนมาเที่ยวเนี่ย มันเป็นข่าวปลอมมันจะเป็นไปได้ยังไง ก็คือคนบางคนเขายังคงเข้าใจว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจที่จะต้องมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่ตลอดเวลานะครับคงจะรับไม่ได้แหละว่านักท่องเที่ยวเขาไม่ได้เลือกที่จะไปเที่ยวที่วัดอังกอร์ของพวกเขาแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบ กันในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของน้าหัวหงอกคนนี้แล้วขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัตครับ ฝากกันอีกสักหนึ่งช่องทางการติดต่อกันละกันในตอนนี้นะกำลังจะมีต๊อกต๊อกเปิดให้ติดตามกันแล้วนะถ้าใครว่างๆก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยล่ะเดี๋ยวจะลงข่าวอะไรที่มันสนุกสนุกของเพื่อนบ้านรวมถึงเรื่องราวอะไรที่มันค่อนข้างจะน่าสนใจเอาไว้ในช่องนั้นนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัตครับ